โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับ ใน map หนึ่งครับซึ่งชื่อ map ผมได้ทิ้งไว้ในใต้ล่างคลิปแล้วนะครับผม map นี้นะครับมันจะมีคนแบบ หน้ายิ้มนะครับซึ่งตอนเขาเข้ามาจะเป็นหน้าปกติของที่เขาเลือกไว้ในตัวละครนะครับ แต่ถ้าเราไปเหยียบสีขาวๆเนี้ยแผ่นสีขาวเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ เราก็จะถูกถ่ายรูปแล้วก็จะกลายเป็นรูปหน้ายิ้ม ซึ่งหน้าที่ของรูปหน้ายิ้มนะครับ คนที่เป็นรูปหน้ายิ้มเนี่ยคือต้องนะครับจากการล็อกคอแล้วก็ให้กลายเป็น เหมือนเขานะครับ ซึ่งเรามีหน้าที่จากการ คนที่เป็นรูปหน้ายิ้มนะครับ เราต้องจัดการแล้วก็ เล่นมันจะมีด่านนะครับ ด่านถัดๆไปนะครับ เพื่อไปอยู่ทันป้อมปราการข้างหน้านะครับ แล้วป้อมปราการนู้นเราก็ต้องคอยปกป้องไม่ให้รูปหน้ายิ้มคอยยึดนะครับ และรูปหน้ายิ้มก็ต้องมีหน้าที่ คอยขัดขวางไม่ให้ไปถึงป้อมหน้า แล้วก็ต้องยึดป้อมหน้าให้ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนแมปนะครับ เราต้องอยู่ข้างในก่อนเราไม่ออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับ การเปลี่ยนแมปนะครับ เราถ้ามันมีเสียงนี้แบบนี้นะครับ เนี่ยเราห้ามออกไปนะครับไม่งั้นเราจะตาย เราต้องมาหลบนะครับ มันจะหลบได้หลายที่นะครับ รอก่อนนะครับ แป๊บ ซึ่งเราก็ผมลืมบอกเลย เราจะซื้อของได้ตรงนี้นะครับ แต่ผมกด E ซื้อมันเขาจะแถมอันนี้มาให้นะครับ เริ่มต้นเป็นไม้ เบสบอลนะครับ แล้วก็จะซื้อพวกสกินได้นะครับ แล้วถ้าเราอยากได้เงินเราก็ต้อง จัดการ พวกรูปหน้ายิ้ม แล้วก็ ถ้ารูปหน้ายิ้มล็อกคอเราได้ เขาก็จะได้เงินตรงนี้นะครับ ผมมีเงินซึ่งผมไม่เคยอัดแบบนี้เลยนะครับ แต่ผมเคยเล่นนะครับ เล่นนานแล้วครับ โอเคครับ เมื่อกี้มันบั๊กนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องเล่นแบบล็อกหน้าจอไม่ได้ก่อน ผมกดแบบนี้ถึงจะล็อกได้นะ ไป เราเล่นแบบนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรครับ เล่นแบบไม่ล็อกหน้าจอก็ได้ เนี่ยมันจะมีด่านนะครับ อันนี้ด่านไฟนะ เอ้า อุ้ย เกือบโดน แป๊บรูปหน้ายิ้ม ผมเดินมั่วแล้ว ลงกลับมาอยู่ที่เดิม เยี่ยม โอเคไปครับ โอ้โห อุ้ย ไม่โดนอะไรเลย ตีวืดตีวืด โอเคครับ เกมนี้มันก็ ตีวืดครับ ตีวืด ตีวืด อุ้ย ตีไปดิ นี่ ตีมาดิ มา เชียดเดิร์ด เรือหลอก ว้าวว้าวโลกนี้ช่างสวยงาม ก็ไม่ใช่ละเราดื่มยา ดื่มยาไป ดื่มยาวิ่งไวนะครับ ไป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 ทางไหนทางไหนไม่รู้ทางนี้ทางนี้นี่ครับคือป้อมปราการครับผมจะพยายามยึดนะครับ มาดูกันครับผมจะทำได้ไหมล็อกคอล็อกคอแล้วเรียบร้อยล็อกคอเรียบร้อยล็อกคอเรียบร้อยช่วยไม่ได้หรอก โอ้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 เป็นยากกับซามูไรไงวะโอ้ โอ้โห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 สงสัยเรียนวิชา คณะคาตานะมานะครับฟันไม่หยุดเลย ผมจะเล่นแบบนี้ผมชี้ครับ ปึ๊บว้าอุ้ย คุยค้อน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 ตอนค้อนโอ้โอ้เอาเข้าไป กูตาย กูตาย เยี่ยมครับ มาเรามาเริ่มใหม่กันดีกว่า ผมจะไป เอ้ยไม่ใช่ทางนี้เอ้ยเอ้ยทางนู้นดิทางนี้ทางนี้ทางนี้ไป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  เดี๋ยวเวลาเปลี่ยนด่านครับ แล้วเราเป็นด่าน เราเป็นด่านก่อน ผมอยากเล่นเลยแมงแผงเป็นยังไงก็ไม่รู้ โดนแจ๊ะ โดนแจ๊ะเสร็จปั๊บผมก็จะวิ่ง วิ่งไปเลยเว้ยเดี๋ยวเช็คกระจอบโดน stop โด no เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยพี่พี่พี่ผมโดนพี่เอ้ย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 กูไม่ วิ่งครับจังหวะนี้รออะไรล่ะครับวิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิวิ่งแน่แน่ไม่โดนที่เราห้ามโดนสีเหลืองนะครับ ลาลาลา อู้ไม่โดนไม่โดน เอ้ยทำไมผมขึ้นชื่อสีแดง ไม่รู้ ไปไป ไปครับ นี่ โอ้นี่ด่านใหม่นะครับ สตอปเฮ้ยเกือบ โอ้ยเอาคุณผู้หญิงคุณผู้หญิง ผมหนีก่อนนะผมหนีก่อนผมหนีก่อนเฮ้ยจะชุบชุบโอ้ยโอ้ยลูกซองโอ้ยโอ้ยลูกซอง สองโอ้ยโอ้ยโดนแก้วโอ้ยโดนแทงโอ้ตายกูตายกูตายกูเออ โอ้ยโอ้ยโอ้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 โดนมีดตบ เยี่ยม โอเคครับ เมื่อกี้เกือบไม่รอด รอดแล้วครับ รอดแล้ว ไปกัน โอ้นี่ลูกซองอยู่นี่อ่ะอ้ออ้ออ้อโดนไม้ไผ่ฟาดอ้อโดนแก้วฟาดด้วยเป็นไงล่ะ ตึงเกิน ไปแล้ว ผมไปไม่รอดแล้วอ้อโอ้โหกระเด็น อู้ อื้อ อ้วลูกซองยิงหัวกู เออเออ ฟาดอีก เออ ไม่โดน อ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อยคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงโดน โอ้โห เมื่อกี้เต็มตา
Wow.
ดาวน์โหลด map นานมาก ตัดมาตอนดาวน์โหลดเสร็จเลยแล้วกัน ไปครับ ไปกันเลย Let's go let's go ไปครับ ไปกันครับ ไป ไป let's go ฮึบ ฮึบ ด่านนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ แต่ผมไม่ได้หยิบอะไรมาเลยเนี่ย ผมตั้งใจจะมาเป็นตัวรูปยิ้ม เรียบร้อยโดนหนึ่ง ผมเป็นไม่ได้ ผมไป เอ้ย ไม่ใช่เป็นไม่ได้ ผมไปไม่ได้ เป็นเลย เรียบร้อย ดี เยี่ยม เยี่ยม ผมมีปืนช็อต สวย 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 โอ้ย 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 ใจเย็น โอ้โห เรียนคาตานะกันเยอะ โอ้ โดนบ้องไม้ไผ่ฟาดช่วยด้วย โอ้ โอ้ เอามา เอา เอา ไม่โดน เอา ฟาดวืด วืด วืด คาตานะ โอ้ย อันนี้ก็ฟันจริง เอา ฟัน ร้อย โดน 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 ล็อก ล็อก ไม่ ล็อกคอไม่ได้อีก โอ้โห ก้อนน้ำแข็งผมยอมเลย ลูกซองอีกแล้ว ทำไมวะ เอาลูกซองมาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย ด่านลูกซองมันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ พี่ใจเย็น โอ้ โอ้ โอ้จ้า อ้อ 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 ฟัน อ้อ อ้อ เออ โดนมีดแทงตาย เยี่ยม กระโดดทับ เมื่อกี้ไม่ เมื่อกี้ โอเค โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็พอเพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ